มันมีธรรมะบางเรื่องที่อาตมาเว้าไป เกี่ยวกับการตอบบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ ให้เฝ้าตอบบุญคุณเพิ่นก่อนเฮาสิบ่ได้ตอบบุญคุณ ก็สิมีโยมหลายคนมาตัดพ้อ ตอนแม่อยู่บ่มีโอกาสได้เฮ็ด ตอนพ่อตอนแม่ตายจังคิดได้พะนะว่า สิให้ผู้ข้าเฮ็ดจังใด อาตมาก็เลยบอกแนวทางเพิ่นไปว่า มันบ่ยากดอกโยม ถ้าเฮาบ่มีโอกาสได้ตอบบุญคุณ ของที่พ่อที่แม่เฮาใส่ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ ให้เอามากราบมาไหว้ อ่ายกตัวอย่างพวกเสียกระแรงพวกตีนสินหมู่นั่นล่ะ ตีนสินของแม่หรือว่าผ้าแพรของพ่อที่เรามักใส่ เอามากราบเสบอนเสหัวนอน ระลึกถึงคุณงามความดีของเพิ่น มันสิเฮ็ดให้ชีวิตของโยมเจริญก้าวหน้า อีกอย่างหนึ่งถ้าเฮาไหว้ตีนสินของแม่ หรือว่าผ้าแพรของอีพ่อนี่ เทวดาเพิ่นรับรู้ซึ่งการระลึกของเฮา เพิ่นก็สิส่งบุญนี่ไปสู่พ่อสู่แม่เฮา แต่ว่าอยากให้ดี ก็ตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตดีที่สุด